ครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้าชมคลิป แขกบอนไซครับ ต้นนี้เป็นไซไทเกอร์ครับผมขนาดโคนนี้ใหญ่นะครับ นะเพราะว่าเป็นไม้ที่ผมเปลี่ยนทรงครับนะ ทีนี้ปัญหาที่เราจะมาแก้วันนี้คือ ผมตัดเขียงแล้วนะครับสามเขียงสี่เขียงแล้วนะครับนะ ข้างบนมัน มันช้านะครับนะเพราะข้างล่างนี้มันได้ที่นะครับทั้งขนาดกิ่งทั้ง กิ่งย่อยกิ่งเมียนนะครับมัน ได้ที่แล้วนะครับผมแต่มันยังฟูอยู่นะครับถ้าต้องการให้ด้านบนนะครับ เข้าโตนะครับเราก็ต้อง ตัด กิ่งที่มันฟูๆอยู่ อยู่กิ่งที่ที่หนึ่งนะครับคือฝั่งทางนี้นะครับแล้วก็มากิ่งที่สองนะครับ ส่วนกิ่งที่สามนี้ยังรอขนาดอยู่นะครับยังไม่ต้องตัดนะครับ เราก็ จัดการ กิ่งที่มันฟูๆด้านล่างออกนะครับคือหนึ่งสองนะครับนะ เพื่อสามสี่ กิ่งที่สามกิ่งที่สี่ข้างบนเขาจะได้ได้โตนะครับ อันนี้ผมยังโน้มอยู่นะครับผมจะไม่ให้เขาโตนะฮะจะไม่ให้เขาชันขึ้นเต็มที่นะครับ เพราะว่ามันจะเสีย ระดับที่เราวางไว้นะครับผมมันจะเป็น step ที่หนึ่งที่สองที่สามอยู่นะครับ อันนี้การตัด ตัดทดนะครับตัดทดกิ่งนะครับกิ่ง เราก็ต้องตัด ในตานะครับตัดนอกตานะครับผมตัดเหนือตาขึ้นมานะครับนะ ปึ๊บเพื่อเราจะไม่ได้เสียกิ่งนี้นะครับกิ่งนี้เขาจะได้ อ่ามีมิตินะครับหนึ่งสองสามแยกออกมาอีกนะครับนะ ถ้าเราตัด มิดเข้าไปเลยนะครับผมมันจะช้านะครับนะมันจะทำให้แตกตาช้านะครับ นะครับเนี่ยอย่างนี้ครับตัด ตัดพวกนี้ออกนะครับตัดส่วนส่วนปลายออกนะครับนะเขาจะได้คล้ายๆกับเบรกนะฮะเรียกเบรกก็ได้นะครับ ก็ติดลวดอยู่ก็คลายลวดออกก่อนนะครับคลายลวดออก นะครับเพื่อไม่ให้กิ่งมัน ชันขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ลวดดัดไว้นะครับ นะสังเกตดูนะครับเขาก็จะมี ตาในอยู่นะครับนี่นะฮะมีกิ่งย่อยอยู่นะครับเนี่ย เราก็ตัดออกนะครับแล้วก็เหลือไว้กิ่งหนึ่งนะครับนะแล้วก็ตัด ตรงนี้จะตรงนี้จะเป็นพอดีนะครับจะเป็น เป็นอ่า ช่วงจังหวะที่มันพอดีนะครับจาก จากกิ่งเมนนะครับมากิ่งย่อยนะครับแล้วก็มาย่อยอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัดไว้แค่นี้ครับนะ นะครับเผื่อให้ข้างบนมันเติบโตนะครับนะแล้วก็ ตัดออกนะครับอย่างนี้ นะครับ ตามที่เขานับกันนะครับ ตัวนี้ ทุกวันนี้จะกลายเป็นไม้เบสิกนะครับ จะกลายเป็นไม้เบื้องต้นไปแล้วนะครับหนึ่งสองสามนะครับ เป็นไม้ที่ทำง่ายไปแล้วนะครับ อันนี้เราก็ได้กิ่งที่หนึ่งกิ่งที่สองนะครับ เราก็จะมากิ่งที่สามฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ กิ่งหลังนะครับ กิ่งที่เราจะให้โตก็คือ กิ่งนี้นะครับนะอันนี้อันนี้ไม่เอานะครับ อันนี้จะเป็น สี่นี่ไม่เอานะครับนะ นะครับ ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าลำต้นต่อไปนะครับ กิ่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะให้ หนึ่งสองสาม สี่ห้าจะเป็นห้าแล้วนะครับ เพราะว่าเรามานับด้านหลังอีกกิ่งหนึ่งนะครับ อ่ากิ่งนี้มันอยู่ข้างหน้าเราไม่เอานะครับ ผมเราจะให้เป็นกิ่งหลังคือกิ่งนี้นะครับ นะทีนี้เราก็จะมาดูหน้าไม้เต็มๆนะครับ คือฝั่งทางนี้นะครับนะ อ่าเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับ คืออันนี้คือกิ่งที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งตัวนี้เข้ามาหาลำต้นนะครับ ก็ไม่เอานะครับนะ ไม่เอานะครับ ถ้าตัดเผื่อไว้สั้นๆอ่าตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ ไม่เอานะครับผม นะไทเกอร์ออกใหม่แน่นอนนะครับ บริเวณนี้นะครับนะ อันนี้จะเป็นกิ่งเมนนะครับนะอันนี้จะเป็นกิ่งย่อยนะครับ กิ่งย่อยถ้าแตกแถวๆนี้ก็เลี้ยงได้นะครับ แต่ถ้าแทงเข้ามาหาลำต้นคือไม่เอานะครับนะ อันนี้เป็นการเบรกนะครับ เบรกเพื่อให้ เพื่อให้ด้านบนเขาโตนะครับ ผมนะเพื่อให้ด้านบนเขากิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าเราเลี้ยงข้างล่างเป็นพุ่มข้างบนเขาจะไม่โตนะครับเขาจะ ธรรมชาติของไทรนะฮะเขาจะเลี้ยงด้านล่างก่อนนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดทุกคลิปนะครับเขาจะเลี้ยงระบบรากนะครับ ระบบโคนเขาก่อนนะครับ แข็งแรงเต็มที่นะครับเขาก็จะมาเลี้ยงกิ่งที่หนึ่งนะครับ กิ่งที่หนึ่งถ้าเราไม่เบรกไม่ทดนะครับ ข้างบนจะไม่โตนะครับนะเราต้อง เราต้องจัดการ ด้านล่างนะครับ ผมกิ่งที่หนึ่งที่สองก่อนนะครับ คือตากิ่งเขาเยอะมากนะครับนะถ้าไม้สมบูรณ์ จะไม่เสียไม้นะครับ พวกนี้เขาจะ เขาจะให้กิ่งที่ แน่นแล้วก็ถี่นะครับ ไทเกอร์ครับ นะครับ แล้วก็ จัดการด้านล่างนะครับ ตัวนี้ ถ้าข้างในยังไม่แตกตานะเราก็ไม่ควรเสี่ยงนะครับ เราก็จะเหลือไว้นะครับนะถ้าจะให้ดูดีก็เข้าลวดเล็กๆไว้นะครับ จริงๆแล้วจังหวะตัดคืออยู่ช่วงนี้นะครับนะแต่ผมจะไม่ตัดในตาเข้ามานะครับ ผมจะตัด เหนือเหนือกิ่งแรกครับนะครับนะเพื่อให้แตกกิ่งใหม่นะครับ แล้วค่อยขยับเข้ามานะครับ ทีนี้ก็คือ เราทำลักษณะนี้แล้วเรารอข้างบนนะครับนะ รอ อันนี้เขาก็ขนาดได้นะครับ กิ่งที่หนึ่งกิ่งที่สองก็ขนาดได้นะครับ ก็มารอกิ่งที่สาม แล้วก็เลี้ยงยอดกิ่งที่สามกับยอดเลี้ยงไปพร้อมๆกันนะครับ นะ พอได้ที่อันนี้ไม้ไม้จะไม้จะครบแล้วนะครับ ยังไม่จบนะครับ แต่ มันจะครบตำแหน่งกิ่งนะครับ กิ่งที่หนึ่งกิ่งที่สองนะครับ แล้วก็มาสามนะฮะ สี่หลังนะครับห้านะฮะ นี่คือกิ่งเยอะนะครับ กิ่งพอที่จะ พอที่จะ จบได้นะครับ แต่มันต้องรอ รอแผลนะฮะแล้วก็รอขนาดกิ่งข้างบนนะครับ ถ้ากิ่งข้างบนได้เมื่อไหร่ก็คือ อ่าไปใส่กระถางเลี้ยงได้นะครับ ผมอันนี้ยัง ยังเลี้ยงให้รากอย่างลงพื้นดินอยู่นะครับ ผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ